สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ไส้เดือนที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ นี้ผมก็เลี้ยงไว้ได้ประมาณ สองสาม เดือนแล้วแหละ แต่ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรมากนะครับ ก็ มารดน้ำทีก็วันสองวันมารดทีก็มีนะ บางทีก็สามวันก็มี <laughs> แต่ผมไม่ได้ดูความชื้นนะอย่างเงี้ย ประมาณนี้แบบอีกประมาณอีกสักวันสองวันก็ลดได้อยู่ เพราะว่าข้างล่างยังชื้นอยู่นะครับ เห็นไหม เราปาดแค่นี้ประมาณหนึ่งเซน ข้างล่างก็ยังมีความชื้นอยู่นะครับ เขายังอยู่ได้เห็นไหม ให้ดู ไส้เดือนที่อยู่ข้างในนี้นะครับ นี่คือพันธุ์ AF นะครับ นี่ ตัวจะสั้นๆป้อมๆนะ แล้วก็จะกินกินจุนะครับ กินเยอะ บางทีก็ยาวก็มี อันนี้เป็นอันนี้ยังเป็นตัวเล็กอยู่นะครับ นี่ผมก็จะปาดประมาณนี้ออกมา แต่พวกนี้ที่มันเป็นก้อนๆแบบนี้ มัน มันเป็นก้อนแข็งๆที่แรกๆครับ ตอนที่เรามาใส่ เราแช่น้ำเสร็จแล้วก็ อันนี้มันยังยังแห้งอยู่ มัน ไส้เดือนเขาจะ ช้อนเข้าไปไม่ถึงนะครับ ไม่ได้ มันแข็งนะครับ ก็ต้องรอให้มันชื้นก่อน แต่ที่มันย่อยได้เขาจะกินหมดเลยนะ เห็นไหม ที่เป็นเม็ดๆเล็กๆอย่างเงี้ย เหมือนขี้ เหมือนขี้หนูครับ แต่มันจะเล็กกว่านะครับ นี่คือมูลไส้เดือนนะครับ ข้อดีคือ เขาจะร่วนซุยนะครับ ร่วนมาก ไม่ค่อยเกาะกันเป็นก้อนนะ นอกจากมันจะแฉะกันเกินไปนะครับ อย่างเงี้ย เราบีบให้มันแน่นเลยนะ มันยังไม่ยังไม่เป็นก้อนเลยเนี่ย มันก็จะยุ่ยอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ผมจะเอามาใช้กับอะไร เพราะว่า ผมต้องเพาะผักตลอดใช่ไหมครับ ผมก็ต้องซื้อวัสดุในการ ในการเพาะผักตลอด มันก็มีค่าใช้จ่ายสูงนะครับ ก็เลยลงทุนไปซื้อ อ่า ไส้เดือน พันธุ์ AF นะครับ แอฟริกันไทฟ์หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ไปรู้จักคนคนหนึ่งเขาซื้อเขาขายกันอยู่ประมาณโลละพันนะครับ ผมก็เลยซื้อมาครึ่งกิโล ก็ลองมาเพาะดูนะครับ ก็เพาะในกระบะอย่างนี้แหละ กระบะอันเล็กๆ กระบะยี่สิบบาทนะครับ ก็ เพาะครั้งแรกก็ใช้ไปสามกระบะนะครับ ผมก็ได้มาประมาณ ครึ่งกิโลก็แบ่งเป็นสามส่วนนะครับ เป็นสามส่วน ใส่ในสามกระบะนี่แหละ เลี้ยงไปประมาณเดือนหนึ่งนะครับ พอเข้าเดือนที่สองเขาก็เริ่มมีไข่นะ ไข่เขาลักษณะลักษณะไข่ประมาณ ประมาณนี้ เห็นไหม นี่เล็กๆอย่างนี้เลยนะ นี่คือไข่เขานะครับ อันนี้ผมมาร่อนแล้วแหละ แต่มันก็ยังมี ไข่ปนมาด้วยนะ เพราะว่า ผมไม่ได้ ไม่ได้ใส่ตะแกรงที่มันเล็กอะครับเนี่ยเห็นไหมให้เขาเกิดออกมาก็จะเป็นตัวเล็กๆอย่างนี้ นี่เขาฟักจากไข่เมื่อกี้นะครับก็จะออกมาเป็นตัวเล็กๆอย่างนี้แหละ ก็จะมากินต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้เอาออกนะครับมันก็จะไปอยู่ในถาดเพาะผักของเรานะครับ พอมันเกิดปุ๊บ มันก็ชอนชัยอยู่ใน ถาดเพาะผักเรา ผักเราจากจากจะเป็นตุ้ม ที่เป็นเป็นทรงใช่ไหมครับเป็นตุ้มเล็กๆเนี่ย พอเราดึงออกมามันก็จะร่วนหมดเลยเพราะว่าไส้เดือนเขาไปพรวนดินตลอดนะครับเขาไปกินอินทรีย์วัตถุนะครับ มันก็จะเป็น ลักษณะของ ของการพรวนพรวนดินอยู่ในถาดหลุมเลยนะครับเป็นเป็นหลุมแบบแบบนี้เดี๋ยวให้ดู หลุมแบบนี้ มันก็จะพรวนแล้วก็ข้างบนตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเม็ดอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่ผมให้ดูอะเม็ดแบบนี้เลยนะ อยู่ด้านอยู่ด้านบนนี้แสดงว่าหลุมเนี่ยมันมีไส้เดือน ฟักตัวออกมาแล้วก็มากินอาหารในนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราผักเราดึงออกมาดึงมาปุ๊บเราก็ไปปลูกเลยลงในดินเลยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ข้อดีที่ผมจะอธิบายวันนี้ก็คือ เราจะได้ ปุ๋ย นะ ผสมกับ ดินเพาะเราอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือ ขี้วัวมูลวัวเนี่ยกระสอบหนึ่งยี่สิบบาทนะครับ ถ้าเป็นดินเพาะเนี่ยกระสอบหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับ ก็ผมก็จะเพิ่มไปอีก เอ่อขี้วัวเพิ่มไปสองกระสอบเป็นสี่สิบบาทนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วเป็นสี่ร้อย กะไปสี่ร้อยแล้วกันนะ กะไปสี่ร้อยบาทแล้วก็หารครึ่งนะอันนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ดินเพาะอีกครึ่งหนึ่งก็เหลืออยู่สองร้อยบาทนะครับ เฉลี่ยแล้วกระสอบละสองร้อยบาทจากสามร้อยห้าสิบเป็นสองร้อยบาทนะครับประมาณนี้ หนึ่งกระสอบก็เพาะในถาดร้อยสี่หลุมเนี่ย ถาดร้อยสี่หลุมนี้ได้ประมาณ ประมาณยี่ประมาณสิบห้าถึงสิบหก สิบหกถาดนะครับประมาณนี้ ถ้าเป็นไซส์เล็กก็จะได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ บางทีก็อาจจะได้ยี่สิบนะแล้วแต่ แล้วแต่ถาดอีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่ผมลองทำดูประมาณนี้แหละสิบหก สิบแปดถาดนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้นับแบบจริงจังนะก็ พยายามจะ นับด้วยแหละแต่ <laughs> มันไม่มีเวลาจริงๆนะถ่ายวิดีโออย่างนี้ ก็ พอจะเข้าใจกันนะ ผมก็ มีอะไรก็จะมาแนะนำกันนะครับไม่ได้ กักไม่ได้อะไรหรอกถ้าใครสงสัยอยากทำอะไรก็ถามมาได้ที่ที่เห็นในคลิปวิดีโอนะครับ พยายามจะตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะครับ ก็มือใหม่อยู่เหมือนกันนะครับ นี่ก็ลักษณะดินเพาะที่เราผสมนะครับ ดินเพาะมันก็มันก็ดีกับทุกยี่ห้อนะแต่ที่ยี่ห้อที่ผมรู้สึกว่ามันดีที่สุดที่ลองใช้มาก็จะเป็น คาสเมนนะครับ กระสอบสีเขียวๆ หรือพีชมอสนั่นแหละ คล้ายๆกัน คนก็เรียกมีเดียบางคนก็เรียกพีชมอสบางคนก็เรียก คาสเมนนะครับ ลองมายี่ห้อนี้ดีสุดละ เรามาผสมกับไอ้นี่ ลดต้นทุนไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไป ล่อนกระบะสุดท้ายแล้วนะครับ ล่อนเอามาใส่ ถาดเพาะผักผมนะครับถึงเวลาต้องเพาะผักแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาให้ดูตัวเล็กๆนี่คนงานผมนะครับนี่ คนงานที่ช่วยทำงานนะครับ ดีดิกดีเหมือนกันนะที่แรกผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะมันจะ ดีๆนิดนึง <laughs> จะกระจี้มือนะครับ นี่แข็งแรงมากนะครับ อ่าเขากลัวแสงนะตอนนี้แสงมันเยอะเห็นไหม ไอเลี้ยงก็ต้องมีสแลนพรางด้วยนะพรางแสงด้วย แต่ผมใช้ อ่าใช้ฝาปิดเอานะครับ เห็นไหม อุ้ยตัวใหญ่มาก นะครับ โอ้ดินใหญ่เลย <laughs> อย่าทำร้ายฉันเลยอ่าโอเคโอเคไปไป จะต้องเจอผมร่อนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลา ไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ